ตอนนี้ครับพาทุกคนครับมาเที่ยวคาเฟ่นะฮะ The Chalet Cafe โอ้โหทางเข้าก็อลังการแล้ว นี่เขาบอกว่าตรงมาเลยนะนี่ฮะ เดี๋ยวแวบซื้อน้ำก่อนนะครับนี่ครับถึงแล้วเลย เดี๋ยวแวบซื้อน้ำก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูครับว่าด้านในเป็นไง จัดไป เมื่อกี้สั่งไปแล้วนะครับสั่งน้ำดื่มเรียบร้อยน้ำดื่มอ่ะสั่งเป็นชาไทยนะครับสั่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็รอรับน้ำบรรยากาศก็นี่ครับ โอ้โห ดีมากนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอกอีกนะครับอันนี้เดี๋ยวรอรับเครื่องดื่มก่อนแป๊บนึง บรรยากาศ วันนี้ครับมาก็จะแบบ อึมครึมเล็กน้อยนะครับแต่ก็ ถือว่าบรรยากาศดี นะครับวันนี้ก็มาที่ The Chalet Cafe อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ถือว่านี่ครับ บรรยากาศ มองไปทางนู้นนี่ครับ คือแบบ เนี่ยซื้อมาละเป็นชาไทยเขาขายแก้ว60 บาทเลยนะ65 บาท60 บาท เนี่ยเดี๋ยวพาเดินดูฝั่งนู้นด้วยว่าเป็นบรรยากาศยังไงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน แต่งโตบอทันสมัยโอ้โหดูอันนี้คือแบบเพิ่ง sample นะครับ ผมบอกเลยว่าแค่เพิ่ง sample นะยังไม่ได้เดินไปทั่วทุกที่นะ อันนี้คือแบบบรรยากาศ ดูท้องฟ้า ตากล้องดูวันนี้คือแบบ ฟ้าฝนเป็นใจแล้วกัน ก็คือยังไม่ลงเม็ด นี่เดี๋ยวพาเดินไปดูเดี๋ยวเขาบอกว่ามีม้าหมุนด้วย เดี๋ยวพาไปดูม้าหมุนขึ้นฟรีนั่งฟรีถ่ายรูปฟรี เนี่ยดูดิโอ้โห ตอนนี้นี่ผมเห็นหมาหมุนแล้ว นี่ครับ เห็นไหมเขากำลังเล่นกันอยู่นะ ตามมาครับตากล้องดูบรรยากาศ หมาหมุน นี่ มาดูครับเดี๋ยวฝนจะลงเม็ดครับแป๊บนึงครับ เขาจะมีคนแบบ ควบคุมนะครับให้เล่นฟรีนะถ้าใครจะเข้าไปเล่นนะครับเด็กน้อยอะไรชอบมาก ขออนุญาตนะครับ
ฝนมาแล้ว
มาทางนี้ก่อนนะ โอ้โห อันนี้คือแบบฝนใกล้มาแล้วฝนลงเม็ดละ นี่ครับแต่ดูบรรยากาศนี่ นาตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆเลยฮะ นี่เขาจะเล่นเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ดูไงเขาก็จะเล่นอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ
ดีมหันไป
เดี๋ยวเราดูผมแป๊บหนึ่งนะครับผมจะขึ้นไปรอได้เลย เดี๋ยวมา
หยุดก่อนสิลูก
ตอนนี้นะครับ ผมนั่งอยู่ที่ม้าหมุน ดูบรรยากาศ โอ้จบ ดูบรรยากาศไป จัดไปโอ้โหดูบรรยากาศม้าหมุนดูไปหมดเลยนะฮะ ทุกคนดู สุดยอดครับผม เหมือนจะเป็น ทาง ปั่นจักรยานหรือคนวิ่งนะครับดู คือแบบบรรยากาศดีมากนะ คือแบบแล้วแบบ โอ้โหมันโล่งมากแล้วมีหญ้าเทียมด้วยนะครับ ดูสิครับตามมาเลยครับตากล้อง ดูนะครับ อันนี้คือพื้นที่ของเขา โอ้โห ลองสะดุดนะฮะตากล้อง โอ้โห โอ้โหนึกว่าอยู่ต่างประเทศทุกคนดู นี่ครับสามารถถ่ายรูปได้หมด น้ำแก้วเดียวไปได้ทุกที่นะพี่น้อง <laughs> ดูครับ โอ้โหสุดๆอันนี้สุดมากๆนะครับผมสุดจริงๆดู โอ้โหแพนไปเลยครับโอ้โห กลางหุบเขาจัดไป บรรยากาศเนี่ย เงียบสงบมากนะครับ วันนี้ก็คือบรรยากาศที่เดอะชาเลตคาเฟ่นะดูครับ โอ้โห ในที่ไปม้าหมุนโซนใช่ไหม โอ้โหดู อันนี้ก็คือบรรยากาศแบบ sample วันฝนตกนะ ใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับผม บรรยากาศถือว่าดีมากๆจังหวะนี้จัดไปครับ